สวัสดีครับแคดดี้เลครับวันนี้จะกลับบ้านพร้อมสาวน้อยนะฮะเป็นสาวน้อยสุดน่ารักน้องอะไรเนี่ย
เฟิร์สค่ะ
ทำไมเธอถึงกลับบ้านเย็นกับเราวันนี้ <laughs> เกิดอะไรขึ้น
ช่วยงานประชาสัมพันธ์ค่ะ
เธอทำอะไรบ้างเนี่ย
หนูอัดเสียงค่ะ
อัดเสียงนะฮะไปไปเดี๋ยวนี้จะไปส่งบ้านนะฮะปึ๊บกลับบ้านพร้อมสาวน้อยนะฮะกับอีกคนหนึ่งน้องอะไรครับ น้องพลอยนะโอเคป่าเดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยครับไปส่งที่บ้านนะฮะ ฟืบ ก็จะดึกๆนิดนึงนะฮะวันนี้อือหือ เอาไม่ได้ล็อกรถอ๋อเปิดพอใช้กุญแจเปิดปุ๊บมันก็จะแบบ อ้าวเหรอครับ อือโอเค
บอกทางเลยนะสาวน้อย
ค่ะ เดี๋ยวไปไหนไม่ได้
แบบว่ามืดตึ๊บมากเลยครับอือหือ
แล้วมันเห็นไหมคะไม่เห็นเหรอ
เดี๋ยวผมต้องเพิ่ม ไอ เอส โอ ครับอยู่ในระดับที่ อ๋อนี่ไงใช้ ไอ เอส โอ Auto ไปเลยแป๊บนึงนะครับปึ๊บปึ๊บ
อืม
เอาละครับก็
น้ำมันหมดแล้วเนี่ย
เราอยู่บนรถแล้วนะครับแบบว่ามืดมืดถึงใจมากนะฮะ วันนี้ครับมาดูเนี่ยครับมืดขนาดนี้ครับ ผมไม่รู้ว่าผมใช้ ไอ เอส โอ เท่าไหร่ด้วยนะฮะ
วันนี้พา นักเรียนอะไรนะสาวๆต้องไปส่งบ้านเลยค่ะ
ครับผม
เราจะปล่อยให้กลับบ้านเองไม่ได้
มันดึกมันเย็นมาก มันเย็นมากนะฮะก็แบบว่า
แต่เราได้โทรคุยกับคุณแม่แล้วนะคะ
ครับผม
คุณแม่บอกโอเคค่ะอาจารย์
อืม
ตามสบายเลยค่ะ
ตามสบายเลยนะครับ เป็นไงบ้างวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เจ็บคอมากเลยค่ะ
เจ็บคอมากเลยหมายความว่าไงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง
หนูโดนทารุณในการใช้เสียงค่ะ การพัฒนาทักษะการเขียนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนปทุมวิไล ดำเนินการภายใต้กิจกรรม พี่สอนน้อง คล่องอ่านเขียน ใช้วิธีการถ่ายทอดความรู้จากพี่ไปสู่น้อง
เริ่มต้นจากการคัดกรองเพียงคนเพื่อหาผู้ที่มีความบกพร่องแล้วนำมาดำเนินการแก้ไขจากพี่ที่แนะนำที่มีความรู้ความสามารถใช้กลวิธีต่างๆที่น่าสนใจเพื่อพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนของน้องให้ดีขึ้นเช่นการใช้แบบฝึกทักษะการอ่านและเขียนการใช้นิทานการสร้างเกมการเรียนรู้ที่สนุกสนานรวมไปถึงการสร้างสื่อการเรียนรู้ต่างๆมากมายจึงทำให้กระบวนการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนมีการพัฒนาที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็วนำไปสู่การสัมฤทธิ์ผลทางการเรียนในวิชาต่างๆที่ดีขึ้นนำไปสู่การเพิ่มผลสัมฤทธิ์
ทารุณในการใช้เสียงนะฮะ อาจารย์บอก
เอ้ย
แต่อยากจะชมว่าแบบเอองานดีนะฮะบอกเลยครับงานดีอยู่
งานดีก็ต้องมีต่อค่ะ
งานดีมีต่อนะฮะ ไอ้ยา
จำได้ไหมคะกี่หน้าคะอ่านไป
อืม
โดนไปกี่หน้า
ประมาณ
เป็น
ปึกหนึ่ง
สิบกว่าหน้า
สิบกันนะ
สิบกว่าหน้าเนาะ
เกือบยี่สิบ
รอบนี้มันเยอะขนาดนี้ ผมนี่แบบเซ็งมากเลย
ไม่ได้ค่ะงานโรงเรียนเราต้อง เต็มที่ค่ะเต็มที่
งานโรงเรียนต้องเต็มที่นะฮะ นี่ผมต้องไปแกะเสียงน้องเฟิร์สเนี่ยโอ้โห พรุ่งนี้น่าจะสักสี่ถึงห้าชั่วโมงได้ครับแกะเสียงนะโอเค แล้วเป็นไงบ้างอยู่เรียนเราอยู่ที่ห้องนี้ ฮอตไหมหนุ่มๆจีบเยอะป่ะ มองหน้ากันนะฮะ ไอ้ยาวสงสัยไม่ไม่เหลือครับหนุ่มสวยๆขนาดนี้หนุ่มๆน่าจะจีบเยอะอยู่นะ โอเค
มีคนเดียว
และตอนสอบเข้านี่สอบเป็นไงมั่งข้อสอบเรายากป่ะ
หนู หนูสอบความสามารถพิเศษค่ะ
เอ๊ะคนที่ความสามารถพิเศษอะไรเหรอ
วิชาการคอมพิวเตอร์ค่ะ
วิชาการคอมพิวเตอร์อ๋อถึงว่าแบบดูมี skill นะฮะแต่แต่ผมว่าเธอเหมือนมีแบบ skill พูดพูดพูดเจ๋งอยู่อะ โอเคแล้วทำอะไรบ้างอะคอมพิวเตอร์
ค่ะ ก็ถ้าอยู่ที่ชุมนุมก็จะเป็นพวกแอนิเมชันค่ะ
อ๋อสายทำอนิเมะครับอาจารย์ ทำแอนิเมชัน
โชว์ฝีมือ
เคยเอ๊ะแล้วมีงานโชว์ไหมงานงานที่เธอเคยทำมีโชว์ไหมจะได้แบบอยาก อยากเห็นงาน
ไม่ค่อยมีค่ะ อยู่โรงเรียนเก่าหนูไม่ค่อยได้ทำแอนิเมชัน
อือฮึอือฮึ
โรงเรียนเก่าส่วนใหญ่ทำเป็นพวกอีบุ๊กค่ะ
ทำอีบุ๊กนะฮะอ๋อโอเคอ๋อโปรไฟล์ที่ดีอ่าอืมไม่ธรรมดานะครับมีโปรไฟล์ด้วย แล้วน้องพลอยล่ะครับเนี่ย
คะ
อันนี้คือกีท่าไหนมาอยู่เป็นเพื่อนกัน
ก็เข้าปกติค่ะ
เข้าปกติสอบปกติเลย
ค่ะ
โอเค แล้วเป็นไงบ้างที่นี่เรียนหนักกว่าตอนประถมเยอะไหม
ไม่ค่ะ
ไม่นะชิวๆนี่ห้องสี่ก็ก็ก็ห้องเด็กเรียนอยู่นี้ อือฮึโอเค
อันบ้านส่งครบเปล่า
หืม
ครบเหรอ ครบเหรอ
อือฮึอือฮึ
เลยเลยยัง
ยังครับ
ยังค่ะ
ตอนนี้เพิ่งถึงอะไรนะบิ๊กซี
บิ๊กซีค่ะ
ก็จะต้องไปอีกอีกสะพานอีกสะพานหนึ่งอะครับอาจารย์ หมดสะพานนี้แล้วก็อีกสะพานหนึ่งก่อนถึงอีกสะพานหนึ่ง นะวันนี้ก็ นานๆนะครับผมจะได้นั่งรถรถส่วนตัวที่มีแอร์นะฮะปกตินั่งแต่รถเมล์ครับผมอืมมากับเจ้านายครับ แน่นอนครับแม้จะเป็นเจ้านายของทางคิวๆนะก็เหมือนผมเลือกเจ้านายครับเจ้านายก็ต้องน่ารักด้วยนะฮะอือหือ เราก็จะมีแต่คนน่ารักนะฮะ โอเค ปึ๊บแต่มันมืดจริงๆ <laughs> ถ่าย
เห็นหน้าไหมคะนะ
มันเห็นแบบเห็นเห็นแบบมืดๆอะ โอเค ใกล้สอบปลายภาคแล้วนี่กลัววิชาไหนมากสุดอะเฟิร์ส
อืมคณิตศาสตร์ค่ะ
คณิตศาสตร์นะฮะ
วิทยาศาสตร์ค่ะ
วิทยาศาสตร์ เตรียมการมั่งยัง ที่ต้องสู้กับมัน
นะโมตัสสะค่ะ
นะโมตัสสะนะฮะอื้อหือ ไม่ค่อยจะแบบเขาเรียกอะไรนะ
ไม่ค่อยจะพึ่งพาเลยจริง
<laughs> ก็เรียกว่าใช้ใช้อำนาจอิทธิฤทธิ์นะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับ เอ๊ะนี่ใกล้แล้วนี่อ่าโอเคเดี๋ยวถึงสะพานลอยหน้านั้นน่าจะเลี้ยวซ้ายแล้วครับ
โปรโมทโปรโมทรายการหน่อยเร็ว ตอนเช้า
เอ๊ะเรามีรายการอะไรนะเราทำเราทำรายการอะไรนะ
ๆ
ตอน
ที่ที่ชุมนุมอ่ะ
มี Thursday Say Hi ค่ะ ทุกๆวันพฤหัสตอนเช้านะคะ
อืม Thursday Say Hi นะฮะก็สำหรับในโรงเรียนปทุมวิไลก็ โฆษณาอะไรเจ๊
ก็ ฝากมา รับฟังกันเยอะนะคะ ติดตามช่องครูมิปาด้วย
อือฮึอือฮึเอ๊ะ อันนี้แนะนำนะ สมมติว่าไหนๆก็ก็ทำทำเป็นดีเจอยู่แล้ว ก็ไลฟ์สดไปด้วยเลย เธอก็เอามือถือไลฟ์สดไปด้วยเลย แล้วก็ขึ้นขึ้นช่องอ่ะ
มีเพจมีเพจ
มีเพจอยู่นะ เพจเราชื่ออะไรนะ เอ็ม ซี อะไรนะ จำจำชื่อได้ไหม
เอ็ม ซี แอนด์ ดีเจ
พี ดับเบิลยูพี ดับเบิลยู
เพจเพจอะไรนะฮะอาจารย์
พีดับเบิลยู ดี เจ and เอ็ม ซี Club
โอเคครับ พี ดับเบิลยู M ดี เจ and เอ็ม ซี เอ็ม ซี Club นะฮะ อืม โอเค ก็จะหลับประมาณนี้รถเราเลี้ยวแล้วนะฮะอืมตอนนี้จะเข้าซอยนะ
ตรงไปเรื่อยมันจะมีซอยค่ะครู
ตรงไปเรื่อยๆจะมีซอย
อืมซอยอะไรนะ
ตรงไหนวะ โอ้ยมืดมากเลยค่ะ
ซอยค่ะ
ตรงป้ายที่มันมีสีเหลืองๆอะค่ะครู
ป้ายที่มันมีสีเหลืองๆนะ
บ้านใครถึงก่อน
ครูต้องสังเกต
อยู่ใกล้ๆกันเลยเหรอ
มาเขามาบ้านหนูค่ะ
อ๋อ
มาเที่ยวบ้านเหรอ
ป้ายสีเหลืองข้างหน้าเดี๋ยวค่ะ
ป้ายสีเหลือง มันเหลืองหมดทุกอันเลยว่ะเฮ้ย
ไหนคะ ซ้ายหรือขวา
ครู
อยู่ไหน
คะ
ซ้ายค่ะ
วะ
ซ้ายค่ะ
ซ้ายนะฮะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะไป
เอาแล้วตรงไป
โอ้ แยกตรงสำนักงานขายข้างหน้าเลี้ยวซ้ายค่ะ
แยกสำนักงานขาย โอเคเห็นแล้ว
สำนักงานซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
มีหมาด้วย
เนี่ยเหรอคะ
ค่ะ ตรงไปสุดซอยเลยค่ะ
เอาแล้วครับสุดซอยนะฮะ
สาวสุดซอย
เป็นสาวสุดซอยเลยนะครับ
อ่ะถ้าหนูมาเองหนูอะไรคะ
แล้วมอไซค์อะ
เดินเข้าค่ะ
ฮะ
ก็ลงจากป้ายรถเมล์แล้วก็เดินเข้ามา
โอ้โห
โอ้
นึกว่ามีมอไซค์รับจ้าง
ป้ายรถเมล์ตรงไหนหน้าปากซอยเหรอ
อ๋อบอก
ใช่ค่ะ
ใช้นั่งน้ำสามหรือว่านั่งสามหกเจ็ด
นั่งสามสามค่ะ
อือฮึอือฮึ
ตรงไปอีกซอยหนึ่ง
โอเค
เออออกกำลังกายดีถึงว่าไม่อ้วน
<laughs> ก็ไม่แน่หรอกนะฮะพอพอบทจะโตๆขึ้นมากินเยอะก็
ไกลมาก
ตรงไปอีก
เอาละครับ เราจะไม่หมุนกล้องนะฮะ จะได้ไม่เห็นบ้านน้องนะฮะ
ตรงไหนคะ
เลี้ยวซ้ายตรงนี้ค่ะ
ซ้าย
อือหือมันมืดแบบว่า
จอด
แล้วเราจะออกถูกไหม
ตรงเลยพุ่มไม้สีขาวไปนิดหนึ่ง
มีพุ่มพุ่มด้วยนะครับ อาร์ โอ วี นะฮะส้มพุ่มนะ อืมดักพุ่มเลยนะฮะ
อีกนิดนึง
และคิวเลย
จะเลี้ยวยังไงคะ
จอดตรงนี้เลยค่ะ
บ้านหลังนี้
ค่ะ
โอเค ก็ขอบคุณมาก บ๊ายบายครับ ส่งไมค์มาให้ด้วย น้องกลับบ้านโชคดีแล้วครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะฮะ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองนะครับ คิวคิว โอเค น้องกลับบ้านแล้ว บ๊ายบายครับ
น่าจะเลี้ยวยังไง
ก็ถอยยาวแล้ว
ผมไม่บอกเลย